สวัสดีครับผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้เราพามาชมรถ Honda Rebel 500 นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2020 นะฮะเป็นโฉม LED แล้วเรียบร้อยนะครับสังเกตได้จากไฟหน้าและเรือนไมล์นะครับนะนี่เป็นไฟ LED แบบนี้แล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะตกแต่งมาเป็นแนว Club Style แล้วเรียบร้อยนะฮะล้อหน้าก็เป็นขอบ 19 นะครับผมสวยๆเลยครับคันนี้ของแต่งหลายรายการครับคันนี้ครับผมเล่มเขียวชุดโอนครบนะฮะสามารถจัดทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นี่นะครับรถโดยรวมถือว่าสวยเลยนะฮะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามสภาพตามการใช้งานนะครับนะ ตรงนี้ก็ ถ่ายตอนเย็นหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ แต่สภาพคันจริงสวยมากนะครับสามารถมาชมได้นะครับนะ นี่ นะครับผม เอาละครับ มาฟังคลิปเสียงกันดีกว่าครับผม ปึ๊บ นี่นะครับเป็นเรือนไมล์นะครับ ประมาณนี้โอเคมาลองสตาร์ทกันเลย ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ นี่ ไฟเลี้ยวหน้านะครับ ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ติดหมดนะฮะ นี่ ครบเลยคันนี้ ท่อแต่งมีไส้นะครับนะ หล่อจัด เดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลให้ฟังนะครับนะ นี่ คันนี้ทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานนะฮะเอาไปขี่หล่อๆโก้ๆได้เลยคันนี้ ทรงโคตรสวย ใครเป็นสาย Club Style นะพลาดคันนี้ไปเนี่ยเสียใจแน่นอนนะครับผม ดำดุๆเลยครับผมคันนี้ครับ เอาละครับคันนี้นะฮะขออนุญาตขายราคาสุดพิเศษเพียง 139,500 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะดาวเริ่มต้นเพียง 28,000 บาทนะฮะผ่อนก็ 3,000 กว่าบาทนะครับ60 งวดนะครับผมใครสนใจคันนี้เนี่ยดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้านล่าง description เลยนะครับผมนะจะมีรายละเอียดอยู่นะครับใครจบสดเนี่ยก็สามารถจะส่งได้ทั่วไทยเลยนะฮะมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเอาละฮะร้าน RyuBikeBig นะฮะรับซื้อขายและเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์มือ2ทุกรุ่นเลยนะครับใครมีรถเล็กรถใหญ่นะฮะอยากจะนำมา turn ก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปเลยครับ